มาแล้วน้องตอคนสวย แก๊งต้นจำปานะคะ วันนี้ก็มาซื้อนมอะไรนะน้องตอง น้องตองมาซื้อเอาอะไรนะคะ
นมสดค่ะ
นมสดโอ้ยมัน พอดี50แก้วก็เลยไม่พอกันเนาะ หมดพอดีนะคะ เลยก็เลยไม่พอกัน
ต้องหยุดยาวแล้ว
ปิดหก <laughs> เพราะว่าแต่เช้านะคะจนค่ำนะคะแก๊งต้นจำปาก็เลยไม่ทั่วถึง ก็จะเป็นที่นั่งของ ลูกค้านะคะนั่งรอนะคะเป็นลูกค้านั่งรอ
เสือติเชือกฟังอะไร
ปอไหนแล้วหยอง ปีนี้ปอไหนแล้วปาล์ม
ป.6 ค่ะ
อ๋อป.6แล้ว
ไม่ได้ลอง
ตองก็ป.6ใช่ไหม ปปีเดียวกันใช่ไหมพลอยแล้วก็ตองแล้วก็ปาล์ม รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
ไม่เลือกกันกี่คน
กี่คน
บ้านเรา
แค่นี้แหละ
สามคนเหรอบ้านเราเนี่ยนะ
น้ำเพชรด้วยสี่คนเอาปาล์มเก็บให้หน่อย
อ๋อสี่คนน้ำเพชรด้วย พอดีเป็นพอดีไปด้วยกันอะไรด้วยกันพอดีเลย
มีแต่ผู้หญิงเนาะ โอ้
ผู้ชายไม่มีเลยบ่
มีแต่ผู้หญิง สี่สาว
สี่สาว ก็มาอุดหนุนนะคะก็มาอุดหนุน ทุกวันนะคะ ชี้ไปซื้อเลยแล้ววะ ชี้ มาเสียหญ้านี่มา ชี้ มาเสียหญ้าอันนี้นะมาเสียหญ้านี่หน้าบ้านนี่ลูกมา
อันนี้น่ะ เอาให้นะ
วันนี้แม่อาชีแจกให้มันหมดงบแล้วแต่ว่ามันก็เลยแบบมาแล้ว ก็อยากให้ได้กินกันทุกคน แม่อาชีก็เลยให้น้องปรามไป หนึ่งแก้ว
แก้วแถม
แถม <laughs> แก้วแถมแก้วแถม
แก้วแถม
ให้น้องปาล์มแก้วแถม <laughs> ค่ะพอดีมัน50แก้วนะคะพอดีเด็กมาก็มันก็เลยไม่พอนะคะก็เลยแม่ชีก็เลยแถมไป
อ้าว
51แก้วนะคะอันนี้แถม
อันนี้แก้วแถม ของ FC
ของ FC ของคุณพี่เพชรสมร
ปวิเอ้ยไม่ใช่ป้าฝน
<laughs> อะไรเอาลูกชิ้น
ปกติหอม
<laughs>
ปวิโอเรียกเขาว่าไกลเลย มั่นใจแบบ
พ่อพี่เถอะ
เรียกอย่างมั่นใจชื่อเหมือนลาลาดาเลยอ่ะ ใคร ลล่าไง เรียกว่าอะไร นั่นไงจำไม่ได้ตอนเราเล่นอุโน หรือว่าเราเรื่องนี่แหละ
ค่ะก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกช่วยดูให้4 นาทีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ฝาก
ไม่เอาหวาน
FC ทุกท่านนะคะ
ไม่เอาหวานน้อย
หวานน้อย
เออจัดไป
ของน้องตองนะคะ หวานน้อย
หวานปกติก็อร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ กำลังใจย่าด้วยนะคะ ช่วยดูให้4 นาทีด้วยนะคะ
ก็จะสรรหาประโยคนะ เหตุผล ตอง อะไร เหตุผลไม่พอ ไม่รู้อ่ะ แม่พ่อไปทำ พ่อ
น้องตอง
ติดมึงด้วย
น้องตองได้แล้วนะ
ค่ะ
ของน้องตองนมสด
ว่าคุณหลบแล้วนะ
ก็ลูกชิ้น
หลบสุดชีวิต
ค่ะนี่แหละขอวิถีชาวบ้านนะคะ เย็นๆก็เลิกเรียนมาก็พากัน นะคะ ก็20 บาทหรือว่า10 บาทนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นผักหวานนะคะสนใจอยากสั่งผักหวานนะคะ กับแม่น้องอาชินะคะ ก็สั่งได้นะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะคะ หรือว่าเห็ด นะคะ ที่กกอกนะคะ ก็สั่งได้นะคะ เห็ดเผาะกกอกนะคะ
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วบ่
โฆษณา
ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ หน้านี้ก็คือไม่มีอะไรเลยบอกมีแต่เบี้ยผักหวาน
ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็แม่อาชีบอกว่ามีแต่เบี้ยผักหวานนะคะ ท่านไหนสนใจสั่งเบี้ยผักหวาน ก็ท่านสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะคะ
อยากกิน
นะคะ ก็ติดต่อสอบถามแม่น้องอาชิได้นะคะเพราะไอ้ผักหวาน
หมดแล้วปาล์ม
5แก้ว ความหยองมาไม่ทันก็มีน้องพลอย น้องพลอยแล้วก็น้องเพชรแล้วก็ เลิฟ แล้วก็น้องอาชีใช่ไหม
อิง
อิง เลิฟแล้วก็อิงน้องพลอยน้องเพชร แล้วก็อิงบ่ อาชี อาชีได้กับเขาไหม
ไม่ได้พี่หมดแล้ว
อาชีไม่ได้หมดแล้วอาชีไม่ได้อาชีสละสิทธิ์ ให้แม่ขายน้องอาชีสละสิทธิ์ครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เช้านี้ค่ำนี้นะคะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะวันนี้น้องอาชีเลิกจากโรงเรียนนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ ใส่ชุดอะไร ชุดสีอะไรเนาะพรุ่งนี้ วันอะไรนะคะพรุ่งนี้วันพุธ
ก็จะซื้อนะไอก็จะซื้อมาดูของเจ้าเจ้าก็ไม่อยู่
ฮะ เมื่อวันไหน โอ้
วันที่ป้าผุนมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าที่ป้าสวนทางกับเจ้าน่ะ จำไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้
นี่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี้
แกงต้นจำปาก็มา พบกันยามแรง เล่น
เจ้าคนอ่านนั่นอ่ะ
เรียกเรียน
เอ๊ะแก้วนี้กันอ้าวเหลืออีกสองแก้วแล้ว
แก้วเดียวคุณจะทำแก้วเดียว
เอาสตรอเบอรี่ปะ
หมดกันแล้วหมดนะคะก็พอดีนะคะก็ขอขอบคุณ คุณป้าเพชรสมรชัยพรนะขอบคุณหน่อยลูก
ขอบคุณคุณป้าเพชรสมรชั
ชัยพร
ยพรมากๆเลยนะคะ ที่เลี้ยงน้ำปั่นพวกหนูขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะชี้ที่สามทางเดินไปทางไหนก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะแกงต้นจำปาก็ ขอบคุณนะคะคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะที่ เลี้ยงน้ำปั่นนะคะทั้งหมดก็คือ50แก้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือหมดแล้วนะคะที่ร้าน อาชินมสดนะคะ อาชินมสด ค่ะขอบคุณที่มาเลี้ยงนะคะ เด็กแก๊งต้นจำปาแล้วก็ชาวบ้านกกอกนะคะตั้งแต่เช้าเลย นะคะก็ ออเดอร์วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ คุณ วันนี้ก็คุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะที่เลี้ยง ขอบคุณมากๆนะคะ